นย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราช พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 นำกำลังพลและประชาชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อถวายพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ ลานหน้าดอยเจดีย์ ค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงราย มีจิตอาสา 904 กำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงมทบ 37 โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช กองกำลังเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ผู้นำเครือข่ายประชาชนจิตอาสาจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง
โดยได้น้อมนำแนวทางของโครงการจิตอาสาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มาดำเนินการเพื่อเปิดโอกาสให้จิตอาสาและประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ